สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านรวมถึงทุกคนที่อยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้บันนี่จะมาร้องเพลงแฮะไม่ได้มาร้องเพลง
โอ้ยฉันนี่ก็จะเปิดฟลอร์ให้เธอเลย
โอ้ยแจ็คเกอร์วันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรกันครับ ไม่รู้อะแต่ว่าบันนี่อยากสร้างบ้านอะ
เธอจะทดสอบความแข็งแรงของบ้านเธอเหรอ
ใช่บ้านสีรุ้งนี่อย่าวิ่งทะลุกำแพง
ว้า ว ว้าว
กระโดดทะลุกำแพงว้าวสวยมากเลย
โอ้ยฉันเลยอยากชอบกำแพงสีรุ้งอันนี้เลยน่ะ
นี่แน่ นี่แน่ แต่ก็ดูฉันเพียงนะ
ไหนไหนไหน
นี่ เอาสีอะไรดีสีเขียวปั๊บ
เอ
นี
เอฟเกิดมาเป็น
อ
่
วันหนึ่งเนี่ยเอฟต้องปั้นทั้งวันเลยเหรอ
สวยน่ะ
เอฟชอบปั้นมากไหมครับ
สวยมากเลยอ่ะดูสิ
ชอบปั้นมากมากไหม
ถ้าเรายิงอ่ะอุ้ยมันก็จะกระเด็น
เอฟชอบปั้นมากไหม
โอ้ยบันนี่
นี่
โอ้ชอบมาก
ฉันว่านะบ้านเธอที่เพิ่งซื้อมาน่ะ
แล้วปั้นตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เอากำแพงสีรุ้งอันนี้ไปตกแต่งก็ดีเหมือนกันนะ
ปั้นตั้งแต่ตื่นมาเลย
ดีเหรอ
6 โมงเช้าเลยแล้วไป
ใช่มันดูสวย
ได้เหรอ
เลิกปั้นเมื่อไหร่
มากได้สิ
ว้าวลงข้างล่างดีกว่า
นอนตี 2
ว้าว
ดินน้ำมันนี่คือชีวิตจิตใจเลยใช่ไหม
อย่างนี้บ่อยๆไม่ได้นะ
โอ้ยฉันรู้สึกว่าตับไตไส้พุงจะมากองที่หัวหมดเลยน่ะ
จะไม่เคยปล่อยจากมือเลยนะมือดุบดิบดุบดิบ
เอ๊ะทำไมไปลองที่หัว
ปั้นตลอด
ดันขึ้นไง
มันไม่ดันลงข้างล่างเหรอมันไม่ลงที่เท้าเหรอ
กระแทกขึ้นไงบันนี
โอ้มันไม่ก่ระแทกขึ้นมันกระแทกลงข้างล่างชายเกิล
กระแทกพื้นแล้วก็ปึ๊บทุกอย่างเด้งขึ้นน่ะ
อะไรของชายเกิลจะไม่คุยด้วยแล้วไปดีกว่า
<laughs>
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยชายเกิลเนี่ย
โอ้ยบันนี่เธอไม่นึกถึงลูกบอลเหรอที่โยนลงไปปุ๊บแล้วเด้งขึ้นข้างบนน่ะ
ไม่นึกถึงที่สะพานสาย
ปั้นตัวอะไร
เป็นอุโมงค์หรือเปล่าเนี่ย
ปั้นตัวอะไรน่ะ
สะพานสายลุง
ค่ะครับ
กระโดดวู้
ฮะดาบพิฆาตอสูร
เห็นไหมกระโดด
เอ้ยอยากเจ๋ง
อ๋อ
สะพานสายลุง
เคยปั้นตัวอะไรเป็นมั่งแล้วเนี่ย
มีท่านหนึ่งเดียวเนี่ย
สะพานสายลุง สร้างบ้านดีกว่า
ไททันอย่างเดียว ตอนนั้นป้าเห็นเอฟก็ปั้นไดโนเสาร์อะไรก็เป็นแล้วนะ
ถ้าเบื่อเล่นเกมก็ได้นะ
มังกรก็เป็น แล้วอะไร Siren Head ด้วยใช่ไหม
คนเนี้ยเล่นเกมเก่ง
แต่ SCP อ่ะ SCP ปั้นเป็นเปล่าหมอกระดำอ่ะเอฟก็เคยปั้นนี่นา
ไปเล่นกับเขาไป
ทำช่วยไหม
สวยสิ
ให้ได้มากกว่า ฝัน
ปั้นไดโนเสาร์ปั้นมังกรสามหัว
อยากพักร้อนทุกวัน
เคฉันว่าเธอต้องเอา
ปั้นอะไรไปได้เยอะแยะแล้วเนี่ยเราอ่ะ
พวกกำแพงสายลุงสะพานสายลุงมาตกแต่งบ้านเธอแล้วแหละ
ปั้นพญานาค
ไม่
อ้าว
ก็ได้
ไชเกิล
ทำไมเหรอ
อย่ามาสั่งฉันนะ
โหฉันก็แค่แนะนำน่ะ
แนะนำก็ได้ แต่บ้านเราจะสร้างบ้านหลังไหนดีเนาะ
วันนั้นปั้นอะไรวันนั้นปั้นอะไรนักบินเหรอนักบินจักรวาลเลยเหรอ
อันนี้ไหม อันนี้ดูน่าจะกันปีศาจ NPC ข้างนอกได้นะดูแล้วน่าจะแข็งแรง
ที่มันมี
ยิ่งใหญ่
แต่ดูคิดว่ายังไง
ห้องเครื่องบินข้างในใช่ป่ะ
น่ะ ฉันว่าป้องกันได้แน่นอนอ่ะ
วันนั้นที่ปั้นน่ะ
ใช่ฉันก็คิดว่าอย่าง
ฉันนึกถึงปราสาทของพระราชา
ระวังเก่า
อ๋ออันนั้นมันเก่า
เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วอ๋อ
ใช่ตรงนี้นะพระราชาจะออกมาแจ้งข่าวกับทุกคน
อะไรอ่ะ
แจ้งว่า
แจ้งว่าสัตว์ประหลาดมาแล้วนี่ไง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ดูสิ
โอ้เดี๋ยวเราทำประตูก่อนโอเค
โอเคแล้วเธอจะเข้ายังไงล่ะ
วันนี้จะกระโดดเข้าไป
นี่ตัวอะไรเนี่ยที่กำลังปั้นเนี่ย
โอ้ กระโดดสูงจังเลย
ตัวอะไร ปลาวาฬเหรอ
มาดูข้างในสิ
ปั้นอะไร
มันนี่มันปิด
ฮะ
เราดูเขาหน้าดิ
แล้วน่ะ
บันนี่ปิดเองแหละบันนี่ออกยังไงเนี่ย
อ๋อต้องดูให้ตอนเสร็จก่อนดูคราวหน้าด้วยว่ามันจะคืออะไร
แล้วเธอก็ต้องเปิดได้สิบันนี่
อ้ามันพังบันนี่โดนขังอ่ะ
อ่ะได้เดี๋ยวเสร็จแล้วบอกป้านะ
แต่ว่านี่เป็นพระราชานะแต่ว่า
เดี๋ยวแค่เดียวแล้วแหละ
ฮะ
นี่เธอโดน
เดียว
อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว
ขัง
เหลือแค่ตัวหัว
อ่ะ โอ้ส่วนหัว
อุ้ย
พวกเจ้าทำอะไรกับประตูของพระราชาอย่างข้า
วันนี้จะส่วนหัว เนี่ยปั้นตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะมือก็จะ
นี่ไงทำอย่างนี้ไงอุ้ยเปิดอีก
บังอาจ
ดุบดิบ
อันหนึ่งแหละ
มากเจ้าชายเกิล
ดุบดิบอย่างเงี้ยนะ มือเนี้ยนะจะไม่หยุดเลยนะ
ฉันจะเปิดเพื่อเข้าไปฮ่
ไป
บังอาจมากเจ้าชาย
าประตู
ถึง 4 ทุ่มไปถึงตี
เกิลเจ้าเป็นผู้บุกรุก
1ตี 2 เลยนะคะ
อะไร
อันนี้มันพังหรือเปล่าน่ะ
เป็นชีวิตที่
เอ้ยทำไมมันพังอ่ะ
ชอบปั้นมาก
นั่นสิงงจังหรือเขายังสร้างไม่เสร็จน่ะ
ๆไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ทำไม
ฉันว่าอาจ
ไม่รู้ยัง
ชอบปั้นขนาดนี้นะ
จะยังสร้างไม่เสร็จนะ
สร้างไม่เสร็จหรอกเอ๊ะว่าแต่เราจะมีผู้บุกรุกมาไหมเนี่ย
เวลาปั้นแล้วรู้สึกยังไง เวลาปั้นแล้วรู้สึกยังไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราสามารถมองบนกำแพงนี้ได้นี่นา
ฮะ เวลาปั้นแล้วรู้สึกยังไง
ใช่
ไหนไหนมาดูดิ
หยุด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 
อ๋อเป็นตัวไหนเนี่ย
ฉันก็ไม่
หยุดทำไม